มาอ่อนซ่อนน้ำข่อยแน่มีไผอ่อนซ่อนน้ำข่อยบ่นี่อุ้ยดอกน้อยๆแม่จ้อยนี่จ้า
งัดมาขายไงดอกไงคักแท้
ดอกใหญ่คัก อุ้ยมึงเนี่ยอุ้ยดอกน้อยๆก็มี อ้าพี่น้องพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดน้ำข่อยเด้อจ้าเนี่ยพุ่น ว้าจอยเบิ่งดอกนี่จ้า พวน
ปาดนี่
อุ้ยงามคัก กองไปก่อน นี่ดอกอุ้ยจอยบักจอยบักหลายเลย
ดอกนี้
ดอกน้อยๆเอาแม่มันโหลดอุ้ย เอาไปไป อุ้ยจอย
เอาก็นั่นล้าขวดออกไปแล้ว
อ้า นี่จ้า ว่าเฮาเห็นหยังหมากะเดย
จบเกียร์ว่าให้มีคนมาจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวดอกอยู่พี่บัดนี้ มีกับบ่ถือมาจากคน นี่ที่เด็ด โอ้ยข่อยอันข่อยบ่ได้ขามัน อุ้ย เบ้ยมันหมานจ้ามันหมาน